มาชมศึกแห่งความเร็วกันหน่อย เอเชียโรดเรซซิ่งนะสนามที่ 3 เราไปแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นใน race แรกครับ ปรากฏว่านักบิดไทยจาก Honda ก็คว้าโพเดียมกันได้ด้วยครับ ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย เอเชียโรดเรซซิ่ง 2023 สนามที่ 3 ที่สปอร์ตแลนด์ซูโกประเทศญี่ปุ่นนะฮะวันนี้เป็นการแข่งขัน race ที่ 1 ในรุ่นเอเชียโปรดักชั่น 250 cc AP 250 มุกลดาสารพืชครับ พร้อมด้วยตัวแข่ง Honda CBR 250RR หมายเลข 44 ออกสตาร์ทจากการแข่งขันใน grid ที่ 3 ก่อนสุดท้ายหญิงแกร่งหนึ่งเดียวจาก Honda Racing Thailand เข้าเส้นชัยฉลองโพเดียมในอันดับที่ 2 ขณะที่ teammate 2 ดาวรุ่งนักบิดไทยอย่างเข้ากล้องจักรีพัฒน์พฤกษิสารหมายเลข 20 เข้าเส้นชัยอันดับที่ 5 แล้วก็มิกธนัทล่องปลิวหมายเลขที่ 11 เข้ามาในอันดับที่ 8 ขยับมาดูในรุ่นใหญ่ขึ้นครับ รุ่น Super Sport SS 600 ชิปนครินทร์อาธิรัตน์ภูวพัฒน์ กับตัวแข่ง Honda CBR 600 RR หมายเลข 41 ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 12 นี่ก็ต้องต่อสู้กับนักบิดเจ้าถิ่นที่มีความคุ้นชินกับสภาพสนามแล้วก็สภาพอากาศมากกว่า แต่ยังได้ฉลองโพเดียมครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 ส่วนนิว ปัณณสอนแก้วสนธิ teammate หมายเลข 15 เข้าเส้นชัยมาในอันดับที่ 9 การแข่งขันเอเชียโรดเรซซิ่ง 2023 สนาม 3 ครับที่สปอร์ตแลนด์ซูโกประเทศญี่ปุ่น แข่งขันชิงชนะเลิศ race ที่ 2 พรุ่งนี้อาทิตย์ที่ 25 มิถุนายน แฟนๆครับ เราติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ TrueVision ช่อง True Sport 1 ช่องหมายเลข 666 ก็เริ่มแข่งขันตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป ไปกันที่องค์การบริหารส่วนตำบลปากน้ำปราณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับก็ได้ร่วมกับ Allianz อยุธยา